องรถกันแล้วครับ เดี๋ยวไปดูว่านั่งอยู่ในรถแล้วสมรรถนะรถจะเป็นยังไง
ใครเห็นก็ว่าตาย
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Chuchat Crazy Car ครับผม ทุกคนคงสงสัยใช่ไหมว่าวันนี้พี่อยู่ที่ไหน วันนี้พี่อยู่ที่มหาชัยครับทุกคน สงสัยใช่ไหมล่ะว่าพี่มาหาใครที่มหาชัย ไปเจอเขาเลยดีกว่าว่าวันนี้เรามาหาใครที่มหาชัย แล้วเขามีอะไรให้เราดูมั่ง เอาง่ายๆอ่ะมีอะไรให้เราต้องมาหาเขาถึงที่นี่ โอเคไปครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พี่บอลนะครับพี่จี
สวัสดีครับ
วันนี้ น้องมาหาพี่เลย เพราะว่าพี่มี รถคันหนึ่งที่น้องสนใจมาก
กระตุกจิตกระชากใจดีไหม
เป็นรถของพี่บอล
พี่บอล
ว่ารถคันนี้ทำอะไรไปบ้าง ไปครับทุกคน
เอาเชิญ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 ชม
ไปดูกันครับ ดูภายนอกกันก่อนเลย ภายนอกรถคันนี้ก็จะเป็น โฉมไฮลักซ์ ตามที่ลูกพี่บอกไว้ ไม่มีอะไร ก็จะเป็น สไตล์ออกแนวอเมริกาหน่อย
ใช่
รถคันนี้ทำที่ไหนครับพี่
อู่ช่างเอ็มแม่กลองครับ
อ๋อ พี่เอ็มแม่กองเป็นคนจัดการให้
เรื่องช่วงล่างพี่เอ็ม
เริ่มจากข้างหน้าเลย ข้างหน้าก็กันชนขึ้นใหม่
ขึ้นใหม่หมดครับ
อ๋อ
พี่เอ็ม จากทางร้านพี่เอ็มหมด
งานพี่เอ็มเขาเป็นแนวออกแนวอเมริกาหน่อยๆก็คือจะสไตล์แบบ
ใช่ครับ
มีแค่ roll bar แล้วก็จะเป็นบันไดข้างทรงลูกหิน แล้วก็มี winch ตัวนี้เป็น winch นอน ติด winch นอนหนึ่งตัว ใช้ winch หน้าวอนนะครับหนึ่งตัว ข้างๆก็จะมี snorkel ก็เปลี่ยนมา อันนี้คือติดมาแล้วใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
แล้วก็มีบันไดข้างเนี่ยพี่เอ็มขึ้นให้
ครับ
ใช่ไหม ตรงนี้ตรงลูกหินนะ แล้วก็มี ล้อ ก็พี่เอ็มเป็นคนจัดการทั้งหมดใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ก็มีกันหิน
ใช่ครับ
มีกันโคลนนี่ตัวตัดโคลนนะครับ แล้วก็ใช้เป็นยางแม็กซีด
ถูกต้องครับ38
38.5เบอร์9060 ข้างหลัง ก็ขึ้นที่เดียวกันเลยใช่ไหมพี่
ที่เดียวกันหมดครับ
ที่เดียวกันหมดเลยใช่ไหม
ใช่
นี่คือดูภายนอกเห็นไหมว่ารถมันจะอะไรดูเรียบๆ คือเราชอบสไตล์นี้ไอ้สไตล์นี้อยู่แล้วปะ
ถูกต้องครับ
ชอบรถสไตล์แนวเรียบๆไปดูช่วงล่างครับ
ใช่ครับ
ไล่ดูช่วงล่างเลย ช่วงล่างคันนี้เป็นคาน
คันเพชรครับ
เพชร
แต่ใช้ชุดของ VX หมด
คานนอกเพชรแต่ไส้ในเป็นของ 80
80แต่ว่าเปลี่ยนเป็นของไนโตหมด
อ๋อ
เอาก็เป็นของ CG
เอา CG สุดตารางแล้วก็คือ
สุดตาราง
ไม่มีขาดแล้ว รับประกันได้ว่าพี่จี
ขาดเจอพวกผมยังไงก็ขาดแต่ช้าหน่อย
10เซียนปีนี้คือยังไงพี่จีไม่ยกเท้าออกจากคันเร่งแน่นอน
แน่นอนครับ
เพราะว่าปีนี้เป็นปีที่ขับเคี่ยวมาเยอะมาก
ใช่
สำหรับงาน10เซียนปีนี้ใค
มีเครื่องสำรองเตรียมไปพร้อมครับ
รรอดูเดี๋ยวรอชมเลยครับรอชม รถคันนี้วิ่งในงานเลยแล้วก็รอ ทีมมหาชัยวิ่งเลยดูว่าจะสุดยอดขนาดไหนอ่ะ มาต่อมาที่รถต่อ ก็เป็นคอยสปริงหน้า
ครับผม
แหนบหลัง
ใช่ครับ
นะครับ เมื่อกี้ที่ถ่ายข้างหลังก็เป็น
คันเพชร
เพชรเหมือนกัน
ใช่ครับ
ช่วงล่างก็ว่าเด็ดแล้ว ล้อยางก็ว่าสุดแล้วแต่มีเด็ดกว่านั้นอีก คือเครื่องยนต์ใช่ไหมพี่
ครับผมเครื่องยนต์จากนวิทย์ท่อไอเสียครับ
โอ้โห นี่นวินคนจัดการให้
ใช่
เครื่องยนต์เป็นของอะไรพี่
วีโก้ครับ
ตัวนี้เป็นเครื่องวีโก้
ชุดไฟดีแม็ก ใช่ครับ
ชุดไฟดีแม็ก
ใช่ครับ
และเห็นแวบๆเป็นโบคู่ด้วย
โอคู่ครับ
โอ้โหสุดยอดนี่ไง
จากทางร้านนวิทย์หมดเลย
นวินเป็นคนจัดการให้หมดเลย
หมดเลยครับ
เทอร์โบเป็นของอะไรบ้างพี่
ลูกแรกนี่เป็นของ F55 ครับ
F55
ลูกสองนี่เป็นของโฮเซครับ
นะครับ
แล้วก็เกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้ซิ่ง จากร้าน
นี่
หมูสุพรรณ
หมูสุพรรณเป็นคนจัดเกียร์เคยวัดยังพี่วัดได้กี่ม้า
ใช่ครับ ก็น่าจะประมาณนะคร่าวๆไว้ ประมาณก็ใกล้ๆ400
แตะ400ม้านะครับสำหรับรถ offroad แตะ400ม้านี่ไม่ธรรมดานะมีกล่อง
มีกล่องของโปรสปีดครับแล้วก็ remap
remap ช่วยด้วย
ครับ
ก็คือกล่องพ่วงหมวก remap มาดูภายในกันดีกว่า ภายในก็เน้นเดิมๆเลยพี่บอล
ใช่ครับเดิมๆครับ
แต่พวงมาลัยเท่นะ
พวงมาลัยก็เป็นของรีโวเราจะใช้ paddle shift เวลาเราเปลี่ยนเป็นเกียร์ manual ได้ ตลอดเวลา
อ๋อมันเล่นเกียร์ได้
ใช่ครับ
ไม่ธรรมดาว่ะ
เปลี่ยนตามรอบเราไม่เปลี่ยนมันก็สับระเบิดอยู่แล้ว
มันก็ปัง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 อยู่งั้น
ใช่ เบาะจริงๆแล้วอันนี้ใส่แข่ง10เซียนเดี๋ยวออกมาผมมีเบาะแท้ที่จะใส่ เอาเข้าป่าเลย
อ๋อ มีเบาะรอที่จะใส่เข้าป่าอยู่
ใช่ปั๊มคู่หนึ่งแล้วก็ปั๊มเดี่ยวหนึ่ง
ปั๊บ ไว้สำหรับยิง air lock
ยิง air lock ก็ air lock เลยครับแล้วก็ winch ก็ winch เลยครับ
อ๋อ
มี winch จรวดเพาอีกครับ
เป็น winch จรวดเพลา
ครับ
เอาไว้ปลด winch
ใช่ครับ
อ๋อ โอเค
นี่ก็ควบคุม winch กับแอร์ นี่ควบคุม winch นี่แอร์หน้าแอร์หลังนี่ครับมีซ่อนครับ
เฮ้ย นึกว่าจะมีแค่ข้างหน้าอ๋อไม่ใช่อันนี้พวกระบบปั๊มพัดลมไฟฟ้าทั้งหมดเลยแล้วก็
ใช่ครับแล้วก็นี่ครับเวลายิงเข้า
แอร์ล็อก
four ก็ตัวนี้
อ๋อยิงโฟก็คือเกียร์ไม่ได้ใช้เกียร์ของ
เนี่ยครับ ใช่ ไม่ได้ใช้แล้วครับ
ไม่ใช้เกียร์ยิงแล้วก็มาดูข้างหลังครับคุณแบตเตอรี่2ลูก
ครับเป็นแบบลิเธียมครับ
แบตลิเธียม2ลูกเลย
ใช่
ไว้สำหรับใช้ winch ด้วยไว้สำหรับใช้ระบบไฟพัดลมต่างๆทั้งหมด
ครับ
นี่ครับ
เพลาจรวด
ใช้ winch จรวดใช้เพลาส่งไปถึงนู่นเลยที่ท้ายเกียร์เลย โช้คคันนี้เลือกใช้เป็นของ
คอนบิดครับ
คันนี้เลือกใช้โช้คของฮอนบิดนะครับ เพื่อเอามาเสริมสมรรถนะช่วงล่างให้มันดีขึ้นแต่กระบะเข้าไปเยอะไหมพี่
ก็ ตัดเข้าไปเยอะเหมือนกันครับ
ว่าก็น่าจะมีเป็นศอกนะ
ศอกครับเป็นศอก
มีเป็นฟุตอะมีเป็นฟุตเข้าไปเพราะว่าหัวคัสซีโผล่มาแล้วเนี่ย มันหายไปเยอะมากอะสำหรับรถ4ประตูอะ แต่โดยรวมถือว่าคันนี้สุดยอดครับเพราะว่าเห็นแล้ว สวยมากชอบมาก เรารีวิวรถให้ดูหมดแล้วคร่าวๆตอนนี้มาถึง สิ่งสำคัญแล้วนั่นคือการลองรถพี่
ครับเดี๋ยวให้คนขับ
เดี๋ยว
พี่จี้
ไม่จริง ทุกคนครับเดี๋ยวได้เวลาไปลองรถกันแล้วครับเดี๋ยวไปดูว่านั่งอยู่ในรถแล้วสมรรถนะรถจะเป็นยังไงไปเดี๋ยวไปดูกัน โอ้ เหมือนทางมันจะลงไม่ได้นะพี่นะ โอ้ โอ้ยโดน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  โดนโดน โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้โห
เป็นไง ความรู้
ต้องเก็บอาการใครจะรู้บ้างไหม
สึกไงกระโดดกระดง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 
อีตอนรีวิวอ่ะ
ถ้า เกียร์จะไม่เปลี่ยนจะเปลี่ยนตามคำสั่งเรา
มันเท่าไหร่อ่ะ โอ้แต่อีตอน test เนี่ย
แต่ว่ามันต้องเดี๋ยวใส่ slow ก่อนพี่เพราะว่า
ไม่พูดอะไรไม่ออกเลยครับ
ทำไมอ่ะ
มันไม่มีทางครับที่ไปอ่ะ
เอ้ยมันไม่ใช่ทางเลยล่ะ
มันไม่มีทางไปได้ยังไงเนินนู้นน่ะขึ้นไปได้ยังไง โอ้
ใช่
ใช่
โอ้โห
มันเห็นมันไกลมากอะ
จี้ไปขึ้นเนินนู้นใหม่เพราะว่าเมื่อกี้ถ่ายไม่เห็นมันไกล
โอ้ยเหี้ย
โอเคครับทุกคนเห็นแล้วใช่ไหมว่าการ test รถและการขับของพี่จีเป็นยังไงบ้าง
ภาพกีฬามัน
โอ้โหสุดยอดเลยพี่
นี่ซ้อมนะ
น้องขอคารวะครับผม
เดี๋ยวดูเอาจริงนะ
ขอบคุณ ที่พาน้องกลับมาอย่างปลอดภัยโอ้โห
เฮ้ยไม่โหหรอก
เป็นไงครับทุกคนสนุกแล้วใช่ไหมฝากด้วยครับฝากเชียร์พี่จีด้วยมหาชัยออฟโรดเจอกันที่งาน10เซียนประเภททีม
เซียนประจันบาน
10เซียนประจันบานครับแข่งที่บ่อพลอยเดี๋ยวไปเจอกันที่งานเพราะพี่ก็ไปก็ขอบคุณพี่บอลด้วยครับขอบคุณมากครับที่เอารถมาให้น้องๆชมกันฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Chuchat Crazy Car ด้วยครับผมและเป็นกำลังใจในการทำต่อไปแล้วไม่รู้ว่า EP หน้าเราจะไปเที่ยวที่ไหนต่อนะ หรือใครอยากดู รถพี่จี นะครับเจ้าเป็ดคอมเมนต์มาถ้าอยากดูแล้วเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูถึงวิ่งไม่ได้ก็จะรีวิว เฮ้ย
เบิ้ลก็มันแล้ว
<laughs> โอเคครับไปครับวันนี้ไปครับขอบคุณครับสวัสดีครับ